ขอบมัน อย่าทำ อร่อยมาก บราวนี่เราก็ทำกินเองได้นะคะ
สวัสดีค่ะ มีนานะคะ วันนี้มาชวนทำบราวนี่อีกรอบค่ะ หน้ากรอบแต่เนื้อในหนึบ ทำกันได้ง่ายๆนะคะ ทำตามมีนากันเลยค่ะ
ทำตามกันให้ทันนะ มีนาทำกับข้าวอยู่ด้วยค่ะ ก็คือเนยค่ะ เนยจืดนะคะ 120 กรัม ละลายไว้เลย คราวนี้มีนาจะใช้ช็อกโกแลตนมค่ะ มีนาไม่ใช้ dark แล้วนะ คราวที่แล้วใช้ dark นะคะ รู้สึกว่าเขาสีเข้มเกิน มีนาไม่ชอบ ช็อกโกแลตนมนะคะ 200 กรัม แบบไหนก็ได้ที่เราชอบ เปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยง แต่ขอเป็นช็อกโกแลตเถอะ ช็อกโกแลตที่ค่อนข้างแบบ กินไปแล้วคือช็อกโกแลตอะไม่ใช่ว่ากินไปแล้วมันคือน้ำตาลผสมผงโกโก้อะค่ะ เข้าใจกันใช่ไหมจ๊ะสาวๆ หนุ่มๆ วันนี้นะคะจะใช้ถาดขนาด 23 เซนคูณ 23 เซน จริงๆแล้วต้องกรุกระดาษไขก่อนนะ แต่ว่ากระดาษไขมีนาหมดลืมซื้อไม่เป็นไร เอาเนยละลายแล้วนี่แหละค่ะ ทาลงไปให้ทั่ว ถ้างั้นน้ำหนักเนยมันก็จะลดลงสิคะ ก็ลดลงนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทำทานเองเนาะ นี่ค่ะ ทาไปให้ทั่วนะคะ เท่านี้เอง เตรียมไว้ อุ่นเตาอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม พอเนยละลายแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลย เสร็จแล้ว เราก็ใส่ช็อกโกแลตนมของเราลงไป ใครชอบช็อกโกแลตแบบไหนนะคะ ชอบเป็น white choc ก็ ใส่ white choc ชอบเป็นช็อกโกแลตแบบว่าลูกกินอะไรเหลือ ใส่ไปเถอะค่ะช็อกโกแลตเนี่ย มีนาต้องรีบใช้ก่อนที่ลูกจะกิน เอาเนยเนี่ยนะคะ เข้าในไมโครเวฟก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากตั้งไฟอะนะ คนให้ช็อกโกแลตละลายให้หมดนะคะ ถ้าใครอยากดูว่าบ้านมีนาวุ่นวายขนาดไหนนะ ไปติดตามที่ช่อง My Style ได้เลยนะคะ จะมีแบบว่า วันนี้ทำกับข้าวทั้งวันเลย วันนี้พ่อแม่สามีมาไปป่วนบ้านพ่อแม่สามีอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งค่ะ เหมือนกับว่าวันๆหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไปติดตามช่องนั้นได้นะคะ ถ้าใครอยากเห็นนะเนาะ ทำกับข้าวทั้งวันแหละบอกเลย เสร็จแล้วเราจะพักไว้ค่ะ ทิ้งไว้อุ่นๆค่ะ ค่อนข้างไปทางเย็นนะ ถึงจะเอามาทำต่อ ทำอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ ไข่ไก่นะคะ เบอร์2 3 ฟอง เปลือกไข่ก็มา จะได้ยินเสียงฟึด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 แม่สามีค่ะ ล้างพรมอยู่ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เศษ1/4ถ้วยตวง ใส่ลงไป น้ำตาลทรายแดง เศษ1/3ถ้วยตวง ใครชอบหวานมากนะคะ มากกว่านี้นะ ก็เพิ่มน้ำตาลลงไป แต่ว่ามีนาคิดว่าหวานขนาดนี้กำลังดีแล้วค่ะ หวานน้อยๆอ่ะกำลังดี กระเด็น ตีให้น้ำตาลกับไข่นะคะ เข้ากัน ให้น้ำตาลค่อนข้างละลายนิดนึง ผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้เนี่ย ใส่ไป1ช้อนโต๊ะแต่ไม่พูน มีนาไม่อยากให้ดำมากอะ่ะ คราวที่แล้วทำออกมาดำปึ๊ดลึดเลย แต่รสชาติอร่อยนะ แต่มันดำ มันอยู่ที่ว่าผงโกโก้ใครแบบเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีค่อนข้าง dark นะคะ ผงโกโก้ของมีนาเป็น dark chocolate เป็นผง dark ก็เลยค่อนข้างดำเห็นไหมดำปึ๊ดเลย มีนาซื้อวานิลามาด้วยหาไม่เจอ ใส่วานิลาลงไปนะคะ วานิลาน้ำวานิลาผงก็ได้ ใส่เพิ่มกลิ่นลงไปนิดนึงเนาะ เท่านั้นเองค่ะ หาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอ เป็นผู้หญิงที่หาอะไรไม่เจอ ช็อกโกแลตนะคะ ไม่ร้อนแล้วนะคะ อุ่นๆ ค่อนข้างไปทางเย็นตัว เย็นสนิทเลยก็ได้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ช็อกโกแลตวันนี้มันไม่เหมือนคราวก่อน คราวก่อนดูข้นดูแบบช็อกโกแลตดูมีราคามากกว่านี้ อันนี้ช็อกโกแลตเพื่อนบ้านให้มาค่ะ มาเอามาจากเยอรมัน คน คราวนี้เราจะใส่แป้ง แป้งเนี่ยใช้แป้งเค้กได้นะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ครึ่งถ้วยตวง กับอีก1ช้อนโต๊ะพูนๆเสร็จแล้ว คน อย่าลืมนะมีนาให้อุ่นเตาอบแล้วนะที่ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ ใครจะอบ 170 ก็ได้ เสร็จแล้วจ้ะ เห็นไหม ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ เพื่อความ เขาเรียกว่า เพื่อความช็อกโกแลต ประมาณครึ่งถ้วยตวง นะ แล้วก็มันจะมีตัวช็อกโกแลตบาร์ เห็นมะ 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 ใส่ลงไป คุณมีนากระหน่ำมากกระหน่ำค่ะ ลูกเรากินเองนะ นี่ ถ้าทำขายนี่ มี สิ้นชีพ อันเดียวก็พอค่ะ อีกอันเดี๋ยวขอกิน เอาไว้กินกับกาแฟ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ถาดเลยจ้ะ หาปลายช้อนเขี่ยนิดนึงค่ะ ไล่ฟองอากาศไหมมีนาไม่ค่อยไล่นะ มันจะมีฟองอากาศก็เรื่องของมัน เสร็จแล้ว โรยนิดนึง ช็อกโกแลตชิพ อย่าโรยมากมันเปลือง อบนะคะ ไปเท่าไหร่ 180 175 160 ได้หมด ไปจ้ะ
อบออกมาแล้วนะคะ มีนาใช้เวลา 20 นาทีแล้วแต่เตาใครเตามันนะคะ
ตัดออกมาทั้งหมด ขอบมัน อย่าทำ อร่อยมาก บราวนี่เราก็ทำกินเองได้นะคะบราวนี่เนื้อแบบนี้นะคะ ใครๆก็ทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ หน้ากรอบเนื้อในหนึบ สูตรแม่บ้านอย่างเราก็ทำทานเองได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปกังวลว่าช็อกโกแลตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เอาเท่าที่เรามีค่ะ ทำได้เช่นเดียวกัน ทำตามมีนาทำได้ทุกคน เดี๋ยวรอลูกชายมาก่อนนะคะ จะกินคู่กับไอศครีมวานิลา ดูความ กัดเลยเลย ไม่ไหวละ บราวนี่เนี่ย จะซ้ายจะขวาก็อร่อย โอ้ยไม่ไหวแล้ว มันจะหมดชิ้น